กูว่ามันมันบ่กระโดดบ่ได้
เอ
โอ้
อหันหันฉลากนี้นี่ หันฉลากนี้ให้นะ
นะ
เดี๋ยวนะครับ
ฉลากขวดเรานี่ไหม
เดี๋ยวมันก็หันสลักอันนี้
ฉลากขวดเราขวดเบียร์นี่ไหม
นะ
หันหนี้ซะก่อนนะ
โอ้ หันมาสิ โอ้เอาออกเอาเอาลงซะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ช่องเป็กกี้สายจ๊วดนะครับ
ดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมสวัสดีพี่ครับชัยครับสวัสดีครับผม
เจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่สาธิตครับผมโอ้
อาทิตย์
วันนี้ก็
ยวันนี้เนี่ย เอาอยู่กับ พี่ไงเฮานะครับไอ้สาธิตนะครับผม
ครับ ยอดตรงนี้เรา
จวดคือเก่าเนาะ
เดี๋ยวฮะ
เอ้ย
เยอะ
อันนั้นเมื่อเมื่อกี้คุยยังกันก่อนเมื่อกี้เนี่ย
เพิ่นถามว่ากบสองตัวกระโดดจักเทื่อ
เออ
กูกูว่า กูว่ามัน กูว่า กูว่ามันบ่กระโดดพอเดียวมัน เอ้า
กระโดดยักเถื่อไอ้
สิกระโดดจักเทื่อกระโดดบ่ได้ดิตอนนี้
มันกระโดดบ่ได้ดิ
เอา กูสิ สิกลัวกบกระโดด กบสองตัวอ่า กระโดดกระโดดจักเทื่อ
อืม
อ่าแต่กูถามมึงเนี่ย
อืม
ถามมึงแข็งเดือนจักเทื่อ
เด้ แข็งกูมือนะคือว่า
เงินกูหมื่นนะ
เนี่ย
บอก มึงแข็งหูมือหามนั่น เวลามึงปวดเหี่ยว
อืม
อ่าก็ปวดขี้
ปวดขี้ไผสิหำแข็งเลยมีแต่หำหด เจ้าก็สร้างว่า
แล้ว กูถามมึงอีก
รู้สึกสนุกสนาน
ถามมา
เอาเอาให้มันหนีได้ยังดอกนะ
ใจเย็นใจเย็น
อัน
ไป
ถามเนี่ยเออเขา ที่จะว่าเมื่อกี้นี่แต่ว่า เอาให้อีกเนี่ยจักดอกเออ อีฉันไม่ใช่กระเทยนะคะ
เป็นจั่งใดก่อนนี่คือหัวคักหัวแหน่เดี๋ยว
อืม
โอ้ย
เขาเซียนเขาขิงมันเหรอ
อันนะข้อยบอกแล้วกินได้ที่ผักบัวนั่น ซอยแต่แต่โรยหน้านั่นหน้านี่อยู่นั่นนะ
กูบอกแล้ว
บอกตอนใดเจ้าก็กินของเขาคือกันนะ
อย่า อย่าไปกินแข่งกัน
อืม
ถ้ากินแข่งกันแล้วมันผิด ผิดเพราะอะไร
มันผิดใช่ไหม
ผิดเพราะตัว เพราะตัวตนเรา ท้องเสียไง ไม่แบ่งคนอื่นกิน
ไม่ไม่ก็ก็คือถ้าถ้าพูดไทยไม่แข็งก็ไม่ต้องพูดนะเพราะว่าคนอื่นเขาก็พูดไทยแข็งอยู่
อืม อืม
อย่างผมเนี่ย
โอ้ดี
ผมผมเว้าแข็งนะเว้าไทยผมหัดผมหัดเว้าทุกวันเลย
อ่า อ่า ผม ผมผมพูดพูดไม่แข็งนะเออ
พี่โจ ปกติพี่โจว่าวทุกวันไหมครับ
ไม่พอครับ
อ่า
ไม่ว่าวใช่ไหมพี่
ไม่พอครับเล่นเกมดีกว่าไม่พอครับไม่พอไทยครับ
ไม่ว่าวไทยนะพี่ ไม่ว่าวไทยนะ
ผมผมเว้าทุกวัน
อืม
พี่ว่าวทุกวันใช่ไหมพี่
ครับหัดเว้าวันละสองครั้ง
แต่เออแต่ว่า
แล้วพี่พี่สาธิตว่าวว่าวทุกวันไหมครับ
ก็แล้วแต่วัน
อืม
<laughs> บางวันก็ไม่เว้านะ
เนื้อเนื้อมัน
อืม
เว้าทุกวันไหม
เว้าไหมพี่
ตอบให้ทันนะ
พี่พี่เว้าไหม
แทงให้ทันทีอืม
พี่เมาแล้ว
พี่ไม่เว้า
ตั้งสติให้ดี
แต่ว่าผมผมเมาแล้วผมก็ไม่เว้าเหมือนกันนะ
อืม
<laughs>
ผมเมานะผม
อ๋อ
ผม
ผมไม่เว้า
เบ้าที่ที่เป็นเป็นลูกปั้นไอ้อะไรนะ
บ่บอก
ขี้วัวขี้ควายหรืออะไรนะประมาณนะ
บ่บอกอะไรเจ็บคอนะ
เอ้ ย
เอ้
เอ้
ย
ยถ้าเมาแล้วบ่เว้าหลายเจ็บคอ
เดี๋ยวแจ้งให้อืมเดี๋ยวผม
อ๋อ
อืม
แจ้ง คือใคร หลับทันทีนะทั้งสอง
มี มี มีคนบอกเนาะว่าไอ้
ง่ายๆเลย
ไอ้
อืมเออ
การการ การแพทย์เขาว่าเนาะไอ้สาธิต
เมาหลายคือมันบักตอกดิ จังเลยก็อะไรนี้เออเออ
เออ เออ
เออ
<laughs>
เออ
เออ
เว้าบ่เว้าบ่เซาเทื่อเนาะ
อ่า
เออเว้าบ่บ่จบบ่ปลายเทื่อ
เออ
ไอ
อะไรนี้
ไอพรุ่งนี้อืม หรือมื้ออื่นอ่า
อืมมื้อมื้ออื่นคืออะไร
คุณจะทำอะไรหรือ เจ้าเสียดยังเกาะ
คุณจะภาษากลางคุณก็กลางให้มันจ๋าสิ
มันมันจ้ากับจ้ามันอยู่ใกล้เคียงกันมันจอจานตัวเดียวกัน
อืม มันไม่เก่งนะพูดอย่างนี้มันไม่เก่งนะ
เออเออ
มันไม่เคืองก็สั่งมันเออ เดี๋ยวมันก็อยู่
เบาๆ
กึ่งกลาง
เบาๆลงนิดนึงนะเบาๆลงนิดนึงนะ
ถอยถอยเขาจะเมียนเราแล้ว
อย่าอย่าอย่าเสียงดังไรคุยคุยกันเบา
อ๋อ
นี่แหละ
อืม
อืม
นี่แหละย้อน
ย้อนเห็นว่าอายบ่ปาก
อืม ย้อน ผม ย้อนผมบ่เว้าหลาย
อือฮึ
อืม
ย้อนว่า
บักภาคนี้บ่หลาย
โอ้
เอาแล้วจำชื่อกันบ่ได้แล้วว่านี้
แย่งเว้า แย่งเว้าแย่งกันเว้าวะ ผู้สิเว้าก็บ่ได้เว้าว่าติ
บ่แม่
จำชื่อกันบ่ได้นะ
อืม มึงจำมึงจำกูไว้บ่สาธิตอ่า ก็แสดงว่ากูก็ได้บอกว่าถือคือกัน หรือ คุณทำอะไรอยู่ What your name?
ว่าเดี๋ยวนี้ภาษาอังกฤษมาเนี่ยพี่โจ
พี่โจ
พี่โจจะเป็นล่ามนะ
พี่โจเป็นล่ามไหมเนี่ย
ๆมันอยู่ในแปลว่าอะไร
คุณชื่ออะไรครับ
โอ
โอ้
โอ้
ต้อง
้สุโกย
ย
ไปเรียนใหม่แล้วไอ้ต้องไปเรียนใหม่แล้ว
สุโกยสุโกย สุโกยสุโกย
ของแท้ตัวนี้
อืม
ถามผมคืนมั่ง What your name อ่ะ
อืม
What your name?
อ่า My in yes
เย็ดอะไรเย็ดอะไร
อืม
เฮ้ย
ซิดดาวเย็ด
กู กูคิดถึง สระสระอี
สระอีความดี
ใช่ใช่แต่ตัวข้างล่างอะมันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่ดอเด็ก
ไม่
มันคือตัวอย่าง
เป็นมอม้าใช่ไหมความมี
มันเป็นหอหีบ
หอหีบ
เออ
อืม
ความยี
เออแล้วกูจะอ่านว่ายังไงกูยังงงอยู่
ความยีความยี
เหรอ
หี
หีเลยนะ
จริงหรือเปล่า มึง
หีกะเลียเลย
มึงเข้าใจไหมเนี่ย
บ่รู้ละบ่เคยเห็นหีจักเทื่อเนาะเกิดมา
ม มองอย่างนี้มากเลย
กูว่าและละว่ามึงสิว่าแนวนี้
หีมันเป็นจั่งใดข้อย innocent เด้
เออ innocent ไว้เลย
innocent เป็นภาษาปากีส
อืม
อืม
อืมมันเป็นภาษาปากีสไม่รู้
แปลว่า
เอา
ก็ไม่รู้ไง
กู เฮ้ย
ก็ไม่รู้ไงก็ตรงๆ
เดี๋ยว มึงมึงบ่ต้องหัว กูรู้แล้วว่ามึงเฮ็ดหยังผิด
ก็ ก็พูดแบบไม่ได้อ้อมค้อมอะนะ
พร้อม
อ้อมค้อม
อ๋ออ้อมค้อม
พร้อมพร้อม
อืม
แล้วอ๋อ
พร้อม
ฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้อง
โทษทีโทษ
เราก็ไม่กินนะเนี่ยดื่ม
ก็บ่ฮ้อง
ฮะ
หน่อยเหล้าอ่ะดื่มหน่อย
ไม่พี่ผมกำลังกดดิพี่
บอก
มันเอามือปล่อยแล้วก็ยกได้
อื้อหือ
ยกได้ใช่ไหม
เออน่ะยก
มึงก็บ่บอกให้รู้ว่า
กินเพื่อกินเพื่อลืมเธอไม่ได้กินเพื่อใจจาก
อืม รอบนี้ไม่ต้องลิงกินเองแล้วไม่งั้นกูไม่กินแน่ คนขับแม่งเล่นเกม
กินเพื่อเสียดายเอา
อืม
เฮียยกแป๊บเดียวพี่ขี้แตกเลย
ไอ้สาธิต ก่อนจากคลิปนี้ขอคำคมได้
เออ
ก่อนจบคลิปนี้
หาผู้หญิง หาผู้หญิงบ่มีผัว มาหาอ้ายได้เด้อ
เอ้ย
แจ๋ว
แล้วจะคำคมเนี่ย
แจ๋ว
เรื่องเราเรื่องงานมันไม่ค่อยสู้ดีหรอกแต่เรื่องนี้สู้ได้
พี่โจมีคำคมไหมพี่
โอ้คิดไม่ออกเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผ่านผ่านก่อนผ่านก่อน
ผ่านก่อนนะผ่านก่อนแล้วกลับมาแล้วเอา
ถ้า ถ้าบ่มีเจ้า อ้ายก็สิบ่มีบ้อง
ผ่านก่อนนะพี่ผ่านก่อนนะคิดไม่ออกเลย
เอา
อย่างอี
สมาธิอยู่เกม
ก
มันเกี่ยวอะไรกับบ้องเจ้า
มันเกี่ยวอะไรกับบ้องวะเนี่ย
เจ้ากับบ้อง
<laughs> เอา คำว่าบ้องมันอยู่ไส
บ้องมันก็อยู่ทางหลังนี่นะ
หูเรื่องบ่
<laughs>
อย่าจือ
ต้องรับให้ได้ แทงให้อยังมั่ว
ความฮักก็ส่ำขี้ลอยน้ำนะครับ
เออ
คันปลาบ่ตอดมันก็บ่แตกสองเราก็บ่ได้แยกทางกันมันแน่นแขวนแรงเลยครับ
อืม อืมบ่แม่น
ขี้ลอยน้ำความฮักเป็นตาเหม็นเนาะ
ว่ามันตดตอนบ่
อืม
ตัวตอนก็ขี้ดีๆนี่นะ
ฮะ นอนกูเรีย
หึสิไปเลียเฮ็ดหยัง
เอากูก็เลยเหม็น
อย่าไปเลียให้เขาสะใจ
เอ้า แสดงว่าไอ้เรียกแสดงว่าไอ้ต้องเรียกขี่ที่ฉัน
แม่น
อย่าไปเลียมันขี้
มึง
โอ
โอ้ยมึงสิมาเว้าอีหยัง
้ย
เลียอื้อดีกว่า
บ่จักบ่กู บ่เป็นตาอายเลยเออ
บ่อายบ่อายผมบ่อาย
นี่คือยังตอกครับ รถเออ ที่ผมเหม็นเพราะผมดีอ่ะ
เพราะว่าไอ ไอดอลไอดอลผมเฮ็ดให้ผมบ่อายคือไอดอลผมคือผู้บ่าวบ้านๆ
ไผสิไปเลีย ไผสิไปเลียขี้น้อยน้อยสาธิตเนาะ สิ่งเดียวที่สิเลียคือ
มันนี่มันนี่ มัน มันนี่แม่มันดูดีเงี้ย
เลียขาเลียแข้งนี่มันเข้ม
เลียอยู่บ่หี
เลียหีก็ส่ำกันนั่นล่ะ
นูนุ่มนูนู
อืม
เอา
เดี๋ยวเรา
เออ
ระหว่างนมใหญ่กับนมน้อยจะมักนมใหญ่
นุ่มไม่พอดีพอดี
พอดีวะนึกว่ามักนมย่านวะ
อ๋อ <laughs> นุ่มพอดีพอดี
เมาเมามาไปหาเด็กใหม่อ่อยเนี่ย เอา
นุ่มพอดีพอดีก็มีแต่
แต่ว่า แต่
เอานม
ปาก
ว่า
ขาวๆ
โจกมึง
ไอ้
ผม
กันแล้ว
ต๊อกนี่ไอ้ต๊อกนี่เราเราบ่มักนมสองเต้าเด้
ยาวๆเด้อ
แมน
ไอ้ต๊อกนี่เรามักนมหกเต้าแปดเต้า
หกเต่าคำผัวหางหนูเดียว
ไว้กูบายเบิ่งแต่
บักตุน บักตุนดิอีทีนะ
ไว้ถ้ากูคำเบิ่งว่าบ่มีหางมันกูเตะเข้า
ตุนไปนอน
กำแพงพุ่นแล้ว
ตุนไปนอนไต่กระลางงานเด้อบ่ถึงเสียดากไงตอกได้มื้อแลง
เออ เออ ถ้ากูคำว่ามีหางเป็นผัวเนี่ยมึงอ่ะโอ้ย
ว้ายจะบ่ต้องเข้าไปนอนในสตูเด้อมื้อนี้ซุ่มข่อยบ่มีหางจักคนเด้อนี่
กูย่านแต่พวกมึงออกหางว่ะ
เอาเอาจำนี้แหละครับสมมาพาควร
อู้ขี้แตกอู้
พอกันไหมคลิปนะครับผมสมมาพาควรแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับ
บอก ไปกว่านี้แล้ว
สวัสดีครับ
ไปกว่านี้แล้วเราสิบอกว่าเศร้านะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับผม
นะครับผมเจอกัน อี พี หน้าครับผม
สวัสดีครับ
เอา
จวด
ด้วย